ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ผมสมชายนะครับ บริษัทร่มไทรอัดดอกยางนะครับ วันนี้เจอกันคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำสินค้าเช่นเดิมนะครับ ของเรานะครับร่มไทรอัดดอกยางนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายยางนำเข้าจากประเทศจีนนะครับ เป็นยาง ANNAITE นะครับ สามหกหก นะครับ วันนี้ก็จะมา present คุณสมบัตินะครับ ของ ANNAITE สามหกหก ก็อันดับแรกเลยก็คือความกว้างของหน้ายางนะครับ ความกว้างของหน้ายางทั้งหมด ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ กว้างมากเลยนะครับ อันนี้มีการวัดให้ดูด้วยนะครับ คุณสมบัติอย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็นน้ำหนักนะครับ โดยรวม ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับ อันนี้หนักกว่าแบรนด์อื่นๆเยอะเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกของดอก สิบหกจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ดอกยางลึกมากนะครับ อันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ยาง ANNAITE ก็เป็น best seller ของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะให้ดูสต็อกของเรานะครับ เหลือล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว เป็นล็อตที่มีอยู่เท่านี้เองนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ราคาพิเศษ แต่ล็อตต่อไปนะครับ สินค้ามีการปรับราคาขึ้นนะครับสำหรับเดือนหน้านะครับ มีการปรับราคาขึ้นนะครับ ครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ จากการที่รีวิวไปแล้วนะครับ present สินค้าเราแล้ว วันนี้สำหรับสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็นะครับ เราก็มีเหมือนเดิมนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ ตามข้างล่างนี้นะครับ เราจะมีของรางวัลให้นะครับสำหรับของรางวัลวันนี้นะครับ จะเป็นนี้เลยครับ ให้เป็นเซตเลยนะครับ มี สามสิบ เซตนะครับ มีหมวกนะครับ มีสมุดโน้ต แล้วก็มีเสื้อยืดนะครับ สวยงามสีดำนะครับ อันนี้แนะนำวันนี้ก็เสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาของมา gift voucher มาแจกสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจ Facebook ของร่มไทรอัดดอกยางนะครับ วันนี้ก็เสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ คิดถึงยางคิดถึงร่มไทรนะครับ สวัสดีครับ